การเทรดท่าแบบไหนบ้างนะครับที่จะทำให้เราเทรดเสียจนแบบว่าล้างพอร์ตไปนั่นเองนะครับมันก็คือท่าพวกผิดพลาดต่างๆนั่นแหละที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเทรดขาดทุนเทรดเสียจนแบบว่าขาดทุนสะสมจนล้างพอร์ตเนี่ยซึ่งมันจะมีการเทรดท่าแบบไหนบ้างนะครับดังนั้นแล้วมือใหม่หรือว่าจะเป็นมือเก่าก็ได้นะครับห้ามพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ สำหรับนักลงทุนท่านไหนนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดเนี่ยก็สามารถเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ HFM ได้นะครับซึ่งโบรกเกอร์นี้นะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ให้เทรดมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Forex นะครับสินค้าโภคภัณฑ์นะครับทองคำหุ้นดัชนีต่างๆนั่นเองนะครับและมีประเภทบัญชีให้เทรดมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชี Pro นะครับที่ spread ต่ำมากนะครับแล้วก็บัญชี Zero ที่มี spread เริ่มต้นจากศูนย์เลยนะครับและการเปิดบัญชีนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์บริเวณด้านล่างบนช่อง description ได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะสั่งซื้อของที่ระลึกจากทางแบรนด์เนี่ยก็จะมีกำไลหินนะครับแล้วก็จะมีเสื้อยืดสวยๆนะครับราคาตัวละ389 บาทส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถรับชมหน้าร้านโดยการกดคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับการเทรดเนี่ยมันก็จะมีคนที่แบบว่าประสบความสำเร็จไปเลยเนาะมันก็จะมีคนที่แบบว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับก็ยังเทรดขาดทุนสะสมอยู่นะครับมันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างเนาะมันก็จะมีเหตุผลบางอย่างนะที่ทำให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยไม่สามารถแบบว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้หรือว่าไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในแวดวงการเทรดได้นั่นเองนะครับเพราะว่ามันเกิดจากพฤติกรรมซ้ำๆที่เราทำผิดพลาดมาในช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้วไม่ได้เกิดการเรียนรู้ณส่วนนั้นนะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้แหละผมได้สรุปการเทรดที่ผิดพลาด5อย่างนะครับว่าคนแบบว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาทำไมถึงแบบว่าไม่ประสบความสำเร็จเขาผิดพลาดตรงไหนเขายังติดกับดักตรงไหนอยู่นะครับมันก็จะมี5อย่างนี่แหละ5การเทรดที่ผิดพลาดนี่แหละนะครับจะทำให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยไม่สามารถก้าวข้ามนะครับหรือว่ามีการพัฒนาไปสู่การเทรดที่ประสบความสำเร็จได้ยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ผมก็ต้องบอกก่อนนะเพราะว่าการเทรดเนี่ยมันมีหลายระบบนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยการเทรด5อย่างนี้นะที่ผิดพลาดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากเราผิดแผนบ้างนะครับหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นมาในเรื่องของอารมณ์บ้างอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เราเนี่ยเทรดเสียจนล้างพอร์ตได้นะครับซึ่งการเทรดท่าแรกนะที่ผิดพลาดนะครับที่ทำให้จนเสียจนล้างพอร์ตเนี่ยอันดับแรกก็คือการเทรดสวนเทรนนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับการเทรดสวนเทรนเนี่ยเป็นความเสี่ยงสูงนะครับสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะขายทองคำในช่วงเวลาที่มันเกิดสงครามเนี่ยแบบนั้นมันคือการสวนเทรนนะสวนกระแสนะเพราะว่าในช่วงสงครามเนี่ยทองคำมันจะมีอัตราการเติบโตที่สูงขึ้นมากนะครับเพราะว่าคนเนี่ยเขากังวลในเรื่องของแบบว่าสงครามมันจะเกิดขึ้นใช่ไหมนะครับค่าเงินต่างๆทั่วโลกเนี่ยมันก็จะอ่อนค่าอาจจะด้อยมูลค่าไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นแล้วทองคำช่วงนั้นเนี่ยคนทั้งโลกก็จะแห่ซื้อทองคำในช่วงนั้นนะครับถ้าทุกคนเนี่ยหรือว่าบางคนเนี่ยไป sell ใช่ไหมหรือว่าไปขายทองคำเนี่ยอันนั้นก็คือสวนกระแสแล้วนะครับมันก็คือการสวนเทรนใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งมันก็เปรียบเทียบจากการเทรดได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นผมอยากจะซื้อคู่เงิน GJ แบบเนี้ยนะครับแต่ว่าช่วงนั้นน่ะ time frame day time frame 4 ชั่วโมงเป็นขาขึ้น แต่ผมไปกด sell เนี่ยแบบเนี้ยสวนเทรนใหญ่นะครับบางทีเนี่ยแรงซื้อที่มันเยอะมากๆในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะ ลากให้แบบว่าคนที่ sell เนี่ยขึ้นไปใช่ไหมครับมันจะลากขึ้นไปจนเกิดการขาดทุนได้นะครับบางทีก็อาจจะลากจนไปจนเราล้างพอร์ตก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการเทรดสวนเทรนเป็นเรื่องที่ความเสี่ยงสูงแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันทำไม่ได้นะมันทำได้แต่ว่าเราก็ต้องคุมความเสี่ยงให้พอเหมาะพอสมนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครเทรดสวนเทรนแล้วยังเสียอยู่นะครับหรือว่าไม่ได้ตั้ง SL แบบนั้นล้างพอร์ตได้นะครับซึ่งแต่ละระบบนะครับการเทรดสวนเทรนเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้กับทุกระบบนะมันก็จะดีต่อบางระบบนะครับถ้าใครอยากจะเทรดสวนเทรนเราอาจจะต้องซ้อมในระบบนั้นที่มันเหมาะสมจริงๆนะครับบางคนแบบว่าอยากจะขายทองคำสวนเทรนแบบเนี้ย ถ้าระบบเรามันไม่ใช่มันก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับมันอาจจะขาดทุนสะสมได้นั่นเองนะครับอย่างที่2นะครับอย่างที่2ก็จะเป็นการ overtrade นะครับหรือว่าเทรดทั้งวันนะครับยิ่งเทรดเยอะยิ่งมีโอกาสให้เราเทรดเสียมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าการ overtrade เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยนั่งดูกราฟทั้งวันเลยนะครับเราหาโอกาสที่จะเทรดอย่างเดียวอะทั้งที่มันไม่ได้มีโอกาสทั้งที่แบบว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราไม่ควรเทรดเลยมันเป็นช่วงที่ข่าวสมมติว่าช่วงข่าวใช่ไหมช่วงเวลาสักทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่แบบข่าวเยอะมากนะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มีแรงสวิงแรงเหวี่ยงเยอะมากบางทีข่าวออกมาปั๊บเนี่ยราคามันพุ่งขึ้นหรือไม่ก็ทุบลงเราไม่รู้เราคาดการณ์ไม่ได้บางคนก็อยากจะเทรดช่วงเวลานั้น คืออยากจะเทรดช่วงเวลาที่มันไม่ควรเทรดอะแบบนี้ก็จะเป็นการ overtrade นั่นเองนะครับซึ่งการ overtrade เนี่ยหรือว่ายิ่งเราอยากจะเทรดมากขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งจะเพิ่มโอกาสให้เราเสียหรือว่าขาดทุนมากเท่านั้นนะครับมันก็จะให้เราได้กำไรด้วยแหละนะครับแต่ว่ามันก็จะส่งผลต่อผลเสียด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็ต้องเลือกเวลาเทรดให้เหมาะสมนะครับสมมติว่าใครที่ทำงานประจำใช่ไหมอย่างส่วนตัวผมนะ ผมก็มีงานประจำอยู่แล้วนะครับเวลาที่ผมจะเทรดเป็นส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเทรดช่วงเวลา8โมงถึง10โมงนะครับผมจะเทรดช่วงเวลานี้เท่านั้นถ้าผมถึงเป้าแล้วนะครับได้กำไรแล้วผมก็จะปิดกราฟไปเลยวันทั้งวันนั้นผมก็จะไม่ดูกราฟอีกเลยนะครับผมก็จะมาเอาเวลามาทำเก็บสถิติดีกว่านะครับว่าช่วง8โมงถึง10โมงเนี่ยเราเทรดได้เพราะอะไร เราเอาช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยทั้งวันเนี่ยไปเก็บสถิติจดบันทึกการเทรดดีกว่านะครับดีกว่าไปนั่งเทรดทั้งวี่ทั้งวันแบบนี้มันไม่ได้ผลลัพธ์นะ ผลลัพธ์มันก็แค่กำไรขาดทุนแต่ว่าถ้าจะทำให้เราพัฒนาขึ้นไปเนี่ยเราต้องจดบันทึกการเทรดนะครับเราต้องรู้ว่าเราเข้าเพราะอะไรเสียเพราะอะไรเราจะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาต่อยอดต่อไปนั่นเองนะครับอย่างที่3ก็จะเป็น overlot นั่นเองนะครับการ overlot แน่นอนทุกคนเคยเจอทุกคนเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับการ overlot เนี่ยผมจะแบ่งผมจะพูดเป็นอย่างนี้นะครับการ overlot เนี่ยอย่างแรก มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์นะครับ บางท่านเนี่ยก็อาจจะอารมณ์เสียมาใช่ไหมทำงานประจำมาอารมณ์เสียรู้สึกเครียด เรามาเทรดปั๊บเอาเทรดเสียอีกนะครับมันก็เลยเกิดอารมณ์ความโกรธความโมโหเราก็เพิ่มหลอดเข้าไปอัดหลอดเข้าไปนั่นแหละคือการ overlot นะครับเพราะว่าเราอยากจะได้กำไรหรือว่าอยากจะได้สิ่งที่เราขาดทุนไปมาไงเราอยากจะได้คืนมาเร็วๆเราก็เลยเพิ่มหลอดเป็น2เท่า3เท่าแบบนี้คือ overlot นะครับมีความเสี่ยงสูงมากนะครับมันไม่ได้อยู่ในแผนการเราแหละการ overlot เนี่ยมันจะใช้อารมณ์เป็นซะส่วนใหญ่แหละนะครับเพราะว่า การเทรดเนี่ยเราควรที่จะยึดตามแผนหลัก ถ้าแผนนั้นมันเสียไปก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยทิ้งไปเราค่อยหาโอกาสทำกำไรอีกรอบหนึ่งได้นะครับ แต่หลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะเทรดเสียไม้นั้นใช่ไหมแผนนั้นคือเทรดเสีย เราก็คือเขาไม่ยอมแพ้ไงเขาไม่ยอมรับไงว่าตัวเองแพ้ เขาก็เลยอยากจะได้ แบบว่าสิ่งที่ขาดทุนไปณตอนนั้นเนี่ยเขาอยากจะได้มาขึ้นมาเร็วๆนะครับ แล้วเขาก็หวังว่าอยากจะได้กำไรเพิ่มขึ้นอีก เขาก็เลยเปิดหลอตเพิ่มสูงขึ้น นี่แหละคือนอกแผนนอกเกมละมันจะทำให้เราเสียมากกว่าเดิมอะนะครับ ถ้ากราฟมันผิดทางขึ้นมาล่ะ การที่เราเปิดอัดหลอดไป 2-3 เท่าเนี่ย เราเสีย 3 เท่านะ นี่แหละมันคือเหตุผลนะครับว่าการ over lot เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะครับ เราก็ต้องรอ คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่าเราแพ้แผนนั้น เราแพ้ไม้นั้นจริงๆนะครับ เราค่อย ไปหาจุดที่มันได้เปรียบมากกว่าเดิมในการเข้าออเดอร์ เพื่อที่จะเอาแบบว่าสิ่งที่ขาดทุนณตอนนั้นนั่นเองนะครับ เราก็ต้องรอแผนใหม่เนาะเราไม่ควร over lot นั่นเองนะครับ อย่างที่4นะครับ อย่างที่4เนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าเป็นท่าเทรดที่หลายๆคนเคยเจอเนาะ อย่างที่ 4 ก็จะเป็นเกิดอารมณ์กลัวตกรถนั่นเองนะครับ คือการกลัวตกรถเนี่ยแน่นอนนะครับ มันก็จะเป็นเกิดจากอารมณ์ของเราเองล้วนๆเลยนะครับ ผมก็เคยเป็นนะ คือการกลัวตกรถเนี่ยมันเกิดมาจากสิ่งที่เรียกว่าเราไม่เชื่อในแผนการเรานะครับ ราคาเนี่ยมันลงมาโซนแล้ว เราจะ buy ใช่ไหมมันลงมาปั๊บ เฮ้ยเราเกิดความกลัวว่ะเฮ้ยเราไม่กล้า buy เลยอะ สุดท้ายเนี่ยกราฟมันมาแตะโซนที่เราวางแผนไว้แล้วมันพุ่งไปเลย เอ้าแผนเรามันก็ถูกต้องนี่หว่าทำไมเราไม่เข้าวะ สุดท้ายเราก็ไปเข้าตามแบบนั้น เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์กลัวตกรถนะครับ เราก็เลยไปเข้าไปเลยนะครับ มันก็แบบว่าตามเทรนไป สุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่ได้จุดที่มันได้เปรียบนั่นเองนะครับ มันก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมันไปไกลแล้ว เราเพิ่งจะไปเข้าเอง สุดท้ายเนี่ยราคาอาจจะมีการกลับตัวลงมานะครับ ในช่วง SL ของเราเนี่ยมันกว้างมากนะครับ เพราะว่าเราเข้าช้า เพราะเรากลัวตกรถนั่นเองนะครับ เราก็เลยแบบว่าเข้าช้าจนเกินไป หรือว่ารีบเข้าจนเกินไปนั่นเองนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยขาดทุนมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ต่อไปอย่างที่5นะครับ อย่างที่5เนี่ยก็ไม่ตั้ง SL นะครับ เนี่ยสำคัญมากนะครับ เป็นปัญหาที่หลายคนเคยเจอนะ คือผมจะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ ผมเคยเจอเคสหนึ่งที่ เขามีพอร์ตลงทุนเยอะแล้วแหละนะครับ เขามีพอร์ตแบบว่าเป็นหลักหมื่นเหรียญแล้วกัน หลักแสนเหรียญประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยเขามาตายตรงที่ว่าเขาไม่ได้ตั้ง SL นะครับ เขาไปเทรดช่วงข่าว ช่วงนั้นเป็นช่วงข่าวที่เป็นข่าวแรงอ่ะ จนทำให้ราคาของทองคำณตอนนั้นนะ มันเกิดการผันผวนสูงมากนะครับ แล้วเขาอยากจะเทรดตามข่าวอ่ะนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลของการที่เขาเทรดตามข่าวก็คือราคาเนี่ยมันทุบลงมาแรงเกิน จนเราปิดออเดอร์ไม่ทัน สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ล้างพอร์ตไปเป็นหมื่นเหรียญเลยนะครับ นี่ก็คือผลเสียของการไม่ตั้ง SL นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้ง SL ใช่ไหม ถ้ากราฟมันเกิดอะไรขึ้นมาล่ะ เราไม่รู้ ถ้ากราฟมาทุบลงมาเนี่ยเราปิดออเดอร์ไม่ทันนะมันแบบว่าตัดล้างพอร์ตไปเลยนะดังนั้นแล้วนะครับการตั้ง SL สำคัญมากนะถึงแม้มันจะไม่ใช่ช่วงข่าวถึงแม้มันจะไม่ใช่ช่วง เหตุการณ์สำคัญนะเราก็ควรจะตั้ง SL ทุกครั้งในการเทรดนะครับอย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่6นะครับอย่างที่6นี้ก็คือไม่ทำตามแผนที่เราวางไว้นะครับมันก็จะคล้ายๆกับข้อที่4นะแบบว่ากลัวตกรถอะไรแบบเนี้ยคือกลัวตกรถเนี่ยมันจะออกไปในทางที่เรารีบเข้าจนเกินไปนะครับมันอาจจะไม่ใช่ช้าเกินไปนะคือมันรีบจนเกินไปจนแบบว่าราคาเนี่ยเราเข้าในจุดที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าในกรณีของอันที่6เนี่ยไม่ทำตามแผนเนี่ยก็เหมือนแบบว่าราคาลงมาโซนนี้ละเราจะ buy ใช่ไหมลงมาโซนนี้ปั๊บ เราไม่ได้ซื้อ นะครับเพราะเรากลัวนะครับบางทีเนี่ยเราก็รอให้ราคามันขึ้นไปก่อนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเข้าไม่ทันอันนี้ก็คือไม่ทำตามแผนนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือในเรื่องของการเทรดโดยใช้หลอตเหมือนกัน เราวางแผนไปแล้วว่าเราจะใช้หลอตเท่านี้ 0.05 เงี้ย 0.5 แบบเนี้ยสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ออกหลอตเท่านั้นนะครับก็คือไม่ทำตามแผนแล้วสุดท้ายเนี่ย นะครับ trade setup เป็นยังไงนะครับการวางแผนเป็นแบบไหนเราควรจะทำแบบนั้นเป๊ะๆนะครับการตั้ง SL การตั้ง TP การออกหลอตนะครับจุดเข้าแบบเป๊ะๆถึงโซนแล้วเราต้องเข้าออเดอร์นี่แหละคือการทำตามแผนนะครับถ้ามันผิดแผนนะครับหรือว่าโดน SL เนี่ยมันก็คือเราก็ขาดทุนไปไงครับมันก็จะเป็นเรื่องที่ปกติมากนะ เพราะว่าการเทรดเนี่ยเราก็มีเทรดเสียบ้างนะครับปีหนึ่งมี365วัน เราเทรดเสียวันหนึ่ง เทรดเสีย2วันติด3วันติดมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับมันมี365วันนะครับเราก็มองแบบนี้นะครับเราก็ยังเหลืออีก300กว่าวันให้เราเทรดมีโอกาสชนะได้นั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็ต้องเคารพแผนในตัวเองเชื่อในแผนของตัวเองนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเทรดท่าไหนบ้างนะที่จะทำให้เราเทรดเสียจนแบบว่าล้างพอร์ตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ6ท่านี้บ้างนะครับหรือว่าใครเจอเหตุการณ์แบบไหนบ้างนะครับ1ใน6ข้อนี้ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันได้เลยนะโดยส่วนตัวผมผ่านมาทุก6ข้อนี้แล้วผมเลยรู้นะครับว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหนมันเป็นประสบการณ์แบบไหนและเราต้องเรียนรู้แบบไหนนะครับดังนั้นแล้วนะครับถ้าเพื่อนเคยเจอประสบการณ์ใน6ข้อนี้ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับยังไงคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe หรือว่าติดตามช่องของผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ